สวัสดีครับ นี่คือแอปเปิลพุทรายักษ์ช็อกโกแลตเกาหลีนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นพันธุ์ที่ นิยมมากนะครับ สายพันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์ที่ออกลูกดกเต็มสวนผมเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ ขนาดปลูกในกระถางนะครับ ก็ออกลูกขนาดนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ อีกยอดหนึ่งนะครับ ผมก็ปล่อยไว้เพราะว่าเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ ไม่ได้แตกออกมาจาก ตอป่านะครับ ตอป่านี้ก็คือตอป่าเกาหลีนะครับ อ่าสวยงามแล้วก็ดินนะครับทำดินให้ร่วนซุย นะครับเขาก็จะแตกยอดออกมาได้สวยงาม ตอกับดินนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ในการ ปลูกพุทราจีนพุทราช็อกโกแลตนะครับ สวยงามเลยนะครับ